เราจะทำข้อ สิบเก้า ข้อ สิบเก้าเขาถามว่าเส้น W เนี่ยมันลากผ่านแกน x y ที่จุด x เป็น ศูนย์ y เป็นลบเก้าแล้วก็จุด x เป็น สี่ y เป็นลบหนึ่งให้หา slope ของเส้น W แล้วเราลองลากเส้น W ดูประมาณก็จะเป็นประมาณนี้ แกน y ลบเก้าแล้วแกน x สี่ แล้วก็ลบหนึ่งแล้วก็ลบเก้า ศูนย์นะแล้วแกนหา slope ก็คือไอ้ slope ตรงนี้เส้นนี้ก็คือผลต่างของ y หารด้วยผลต่างของ x ผลต่างของ y หารด้วยผลต่างของ x มันก็คือ slope นี้ผลต่างของ เก้า กับหนึ่งอ่ะก็คือเก้าลบหนึ่งแล้วผลต่างของ สี่ กับศูนย์ก็คือสี่ลบศูนย์มันก็ได้คือแปดส่วนสี่ แปดส่วนสี่มันก็คือสองคำตอบมันก็คือข้อ D dog